สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงสองข่าวใหญ่ด้วยกันค่ะในโลกของความมั่นคงนั่นเองค่ะจะทำไปอย่างรัสเซียนะคะก็เขานะคะได้ทำการอ้างว่าเขาเนี่ยทำการทดสอบพลังของตอร์ปิโดนิวเคลียร์หรือ Poseidon นะคะได้สำเร็จขึ้นมาซึ่งก็เป็นอาวุธใต้น้ำที่ว่ากันว่าตัวมันเนี่ยสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ในคืนเดียวค่ะและจะนำฝั่งอย่างอเมริกาอย่างบริษัทอย่าง NorthopGrumman นะคะก็เปิดเผยวิดีโอโปรโมทเบื้องหลังของทีมงานของบริษัทแต่ก็กลับมีลำตัวเครื่องบินปริศนาขึ้นมานะคะที่ก็โผล่ขึ้นมาทำให้ในคงวงการในวิเคราะห์นะคะก็วิเคราะห์ว่านี่อาจจะเป็นเครื่องบินลับรุ่นใหม่ต่อจากเจ้า บี ยี่สิบเอ็ด Raider ก็เป็นไปได้ค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน สำหรับเมื่อไม่นานนี้นะคะอย่างทางฝั่งของประธานาธิบดีอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ได้ออกมาอ้างว่าจากทางฝั่งของรัสเซียเองได้ทำการทดสอบพลังของตอร์ปิโดนิวเคลียร์ Poseidon ได้สำเร็จโดยเป็นการยิงจากเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์อย่างเบลโกรอดในทะเลอาร์กติกค่ะ เจ้า Poseidon นะคะมันคืออะไร Poseidon หรือที่เรียกว่าเป็น Status หกตามชื่อรหัสเดิมของมันนะคะมันคืออาวุธยุทธศาสตร์ชนิดใหม่จากทางฝั่งของรัสเซียค่ะซึ่งก็ถูกออกแบบมาให้กลายเป็นโดรนใต้น้ำขนาดมหึมาแต่ก็ยาวกว่าถึง ยี่สิบ เมตรด้วยกันหนักราวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นิวเคลียร์ขนาดเล็กทำให้นะคะสามารถเคลื่อนได้หลายพันกิโลเมตรโดยไม่จำเป็นต้องขึ้นผิวน้ำเลยค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือตัวมันเนี่ยสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง สอง เมกะตันด้วยกันหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะคะในการบรรทุกไปซึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้ก่อเกิดในเรื่องของคลื่นสึนามิรังสีทำลายเมืองท่าชายฝั่งจากทางฝั่งของตรงข้ามได้หรือในบริเวณที่เขานะคะต้องการจะไปโจมตีได้ด้วยแบบทั้งเมืองเลย จุดเด่นในด้านของยุทธศาสตร์นะคะจะเห็นได้ชัดสำหรับเจ้า Poseidon ตัวนี้นะคะก็คือตัวมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้เล็ดลอดจากระบบป้องกันขีปนาวุธตัวดังๆจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นเจ้าระบบอย่างเอกิสหรือเจ้าระบบทาร์ในปัจจุบันค่ะเพราะตัวมันนะคะบินไม่ได้แต่มันใช้ในเรื่องของการว่ายน้ำที่ก็ใต้ทะเลลึกมากกว่าถึงหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันและเนื่องจากตัวมันนะคะใช้ในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์มันนะคะสามารถเคลื่อนที่ได้ช้าๆและก็ช้ามากๆเป็นเวลาหลายวันด้วยกันเพื่อในการหลบการตรวจจับจากโซนาที่ก็อยู่ใต้น้ำเช่นกันด้วยก่อนจะทำการพุ่งเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุดกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเวลาสุดท้ายค่ะ คือพูดง่ายๆนะคะก็คือมันเป็นหัวรบนิวเคลียร์ที่ก็ติดเครื่องยนต์นิวเคลียร์ไปอีกที่ก็ไม่ต้องการคนขับและสามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ด้วยตัวเองด้วย ปูตินนะคะก็ได้ทำการกล่าวในที่ประชุมนะคะว่าการทดสอบพลังของเจ้าระบบอย่าง Poseidon ก็จะได้เห็นถึงความสามารถเต็มรูปแบบของมันแม้มันจะไม่มีหลักฐานอย่างชัดเจนนะคะหรือภาพในเรื่องของการเผยแพร่ออกมาแต่ก่อนหน้านี้เองก็มีรายงานว่าเจ้าเรือดำน้ำอย่างเบลกรอดเองก็ได้รับมอบหัวรบ Poseidon ชุดแรกไปในช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วด้วยแล้วก็น่าจะนำมาใช้งานจริงๆในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเจ้าเรืออย่างเบลกรอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือแม่ตัวหนึ่งนะคะสำหรับเจ้า Poseidon ที่ก็สามารถบรรทุกได้สูงสุดถึงหกลูกด้วยกันแล้วก็ถูกออกแบบมาให้มีระบบควบคุมภายในที่ก็ซับซ้อนเพื่อทำการปล่อยโดรนใต้น้ำออกไปที่เงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และแน่นอนนะคะเปิดตัวมาอย่างอลังการและปูตินก็เป็นคนประกาศเองนะคะก็ส่งผลกระทบระดับโลกนะคะเพราะการที่ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยพูดถึง Poseidon ในเวลานี้เนี่ยก็ถือว่ามีนัยยะในทางการเมืองเป็นอย่างมากเพราะมันเกิดในช่วงเวลาที่ก็ความสัมพันธ์กับนาโต้ก็ยังคงตึงเครียดอยู่หลายๆประเทศนะคะในตอนนี้ถ้าไปดูในอาเซียนนะคะก็จะมีทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเขาก็แบบว่ามาเจอกันในรอบหกปีเนาะหลังจากผ่านตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ก็เจอด้วยกันในปี สองพันยี่สิบห้า ก็มาเจอกันอีกครั้งมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะทั่วโลกนะคะแล้วก็ผลกระทบแบบโดยตรงมากๆซึ่งทางฝั่งของนักวิเคราะห์จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มองว่าปูตินเนี่ยอาจจะพยายามส่งสัญญาณในเรื่องของข่มขวัญว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยยังมีความสามารถในด้านของอาวุธนิวเคลียร์ขั้นสุดยอดที่ก็สามารถตอบโต้ได้ถึงแม้ในกรณีที่ระบบขีปนาวุธบนบกนั้นจะถูกทำลายหมดก็ตาม และขณะเดียวกันนะคะหลายฝ่ายก็ตั้งคำถามด้วยนะคะว่าความจริงของคำกล่าวเหล่านี้เนี่ยอีกด้วยนะคะคือคือมันเป็นคำพูดจากทางฝั่งเขาที่ก็ปาใส่ขึ้นมาเนาะไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือว่ามันแค่แบบว่าเขาโฆษณาไปงั้นเพราะมันก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีการทดสอบเจ้า Poseidon ในทะเลลึกนั้นเกิดขึ้นจริงๆนั่นก็อาจจะเป็นเพียงแค่โฆษณาก็ได้ค่ะ ถ้าจะทางฝั่งของรัสเซียนะคะก็เป็นทางฝั่งของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะที่ก็มีเรื่องให้จับตามองไม่แพ้กันค่ะเมื่อล่าสุดจากบริษัทดังอย่าง NorthopGrumman นะคะก็ทำการปล่อยวิดีโอโปรโมททีมวิศวกรของตนและก็เทคโนโลยีของบริษัทค่ะแต่ในช่วงไม่กี่วิของเจ้าวิดีโอดังกล่าวที่ก็แสดงเห็นนะคะมันกลับมีลำตัวของเครื่องบินปริศนาที่ก็ปรากฏขึ้นในเบื้องหลังซึ่งก็ไม่ตรงกันแบบใดๆกับที่บริษัทเคยเปิดตัวมาก่อนอีกด้วยค่ะ ดูลักษณะของเจ้าเครื่องบินปริศนาตัวนี้นะคะจากวิดีโอที่เห็นดังกล่าวเนี่ยก็คือเราเห็นในเรื่องของโครงสร้างที่ก็มีลักษณะเป็นปีกทรงเพชรหรือ Brace Wing Body ซึ่งก็ใกล้เคียงกับแนวทางใหม่ของเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ค่ะซึ่งลักษณะลำตัวนะคะจากการคาดเดาเนี่ยก็จะดูใหญ่กว่าเจ้า บี ยี่สิบเอ็ด Raider แต่ก็ขนาดเล็กกว่าเครื่องบินลำเลียงขนาดกลาง สวัสดีคอนะคะบางคนก็คาดว่าอาจจะเป็นต้นแบบอย่าง ยู เอ วี ขนาดใหญ่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเครื่องบินล่องหนไร้นักบินสำหรับภารกิจลาดตระเวนในเชิงของยุทธศาสตร์ค่ะ และนอกจากนี้เองบางมุมในมุมของวิดีโอดังกล่าวนะคะ ก็ยังเผยเห็นในเรื่องของโครงสร้าง ที่ก็ดูเหมือนเป็นช่องรับอากาศแบบราบหรือ flush intact นะคะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องบิน stealth ต่างๆ เหล่านี้ ที่ก็จะมีเจ้าไอ้ช่องแบบนี้นะคะ ช่องรับอากาศที่มันค่อนข้างบางค่อนข้างเรียบอะเนาะและรุ่นใหม่นะคะนี่ก็ต้องการในเรื่องของการลดการสะท้อนเรดาร์ให้น้อยที่สุดนั่นเอง ก็คือในรุ่นของ stealth นะคะ จะเจอเยอะมากๆสำหรับหลายๆรุ่น และอาจจะใช่นะคะ อาจจะเป็น stealth ก็ได้ และนั่นค่ะทำไมถึงสาเหตุนะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมานะคะ คือทางฝั่งอย่าง NorthopGrumman เนี่ยก็คือบริษัทผู้พัฒนาเครื่องบินทิ้งล่องหน รุ่นใหม่จากทางฝั่งของกองทัพอากาศอเมริกาอย่างเจ้า บี เอ็ด Raider ที่เขาก็ออกแบบไปให้ แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังของเทคโนโลยี stealth ขั้นสูงตั้งแต่ในยุคของเจ้า บี สอง Spirit มาแล้วในสงครามเย็นค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่จะเห็นในวิดีโอของเขาเนี่ยมีต้นแบบใหม่ๆมากมายที่ปรากฏขึ้น ก็ไม่หลายคนสงสัยนะคะ อาจจะเป็นโครงการลับรุ่นใหม่ต่อไปนะเช่นในเรื่องของ Next Generation Air Dominance หรือ เอ็น จี เอ ดี นะคะซึ่งฝั่งเรือบรรทุกเครื่องบินหรือ ยู เอ วี รุ่นที่ก็ใช้ร่วมกันกับเจ้า บี ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ก็ถือเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะของการแข่งขันในด้านของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ คือในช่วงเวลาของวิดีโอดังกล่าวนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะคะในการถ่ายเนี่ย คือมันออกมาได้ไม่นานนะคะ หลังจากบริษัทดังๆอย่าง Boeing และก็จากบริษัทอย่าง Lockheed Martin นะคะ ก็ปล่อยภาพแนวคิดของเครื่องบินรุ่นถัดไปเช่นกันด้วยก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงสงครามของเครื่องบินล่องหนยุคที่สองค่ะที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่ในระดับของขีปนาวุธหรือโดรนเท่านั้นค่ะ แต่ก็รวมถึงในเรื่องของระบบอากาศยานในเชิงเครือข่ายที่ก็สามารถทำงานร่วมกันกับคนและก็ เอ ไอ ได้เช่นกันด้วย สำหรับในขอตัวลาไปก่อนใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ